วันนี้เราก็มาพามางาน เทส
ผมเข้าไปในผับเปิดแฮนนี่น้องผมบอลดูเหมือนวิทนี่ส่วนตัวผมค่อนข้าง taste ดีเปิดเพลงเฮาฟังแต่ทุกที่ที่ตัวผมด่าวีวีโคดาแบ็คร้องเพลงซีซี
วันนี้เปอร์จะพาไปไหนจะดูจากชุด คงไม่ใช่ทะเลแน่นอน เพราะว่านี่มันเทศกาลซัมเมอร์ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเลยวันนี้เปอร์พามาที่เช็คอินคลอง6รังสิตค่ะ แต่ว่า นัดเพื่อนไว้2 ทุ่มตอนนี้3 ทุ่มเพื่อนยังไม่มาก็เลยมานั่งรอกินข้าวก่อน เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไง ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน
A few moments later.
ก่อนเข้างานเราก็จะได้ริสแบนด์แบบนี้มาหนึ่งอันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาริสแบนด์บริการใส่กัน ก่อนมาก็อย่าลืมพกกันด้วยนะ พอได้ริสแบนด์แล้วก็เข้าไปในงานกัน
ผมเข้าไปในผับเปิดแฮนนี่น้องผมบอลดูเหมือนวิทนี่ส่วนตัวผมค่อนข้าง taste ดีเปิดเพลงเฮาฟังแต่ทุกที่ที่ตัวผมด่าวีวีโคดาแบ็คร้องเพลงซีซีน้องบอลกีตาร์ร้องโดดเลยมีวันนี้
วันนี้คิดว่าจะเปียกไหมคะ คิดว่าเช็คอินคลอง6เขาจะปล่อยให้เราเปียกมากแค่ไหนคะ
อาจจะยังไม่แต่งค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงาน ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วคนก็ยังไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่ มาแล้วนะคะ โอ๊ย คือฉีดกันเลย วันนี้แต่งตัวลุคอะไรคะเนี่ย ปัง โอ้ยเหมือนนางคานิกามาก แต่งตัวลุคอะไรคะ แต่งตัวลุคอะไรอะ
ลุกมานอน
ลุคนั่งปะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมาหน้างานเขามีของทอดของกินเล่นให้ดูเยอะเลยน่ากินมาก ถาดละเท่าไหร่คะ
50จ้ะ
กินไหม ต้องบอกว่าอันนี้โคตรกรอบแบบ กรอบเหรอเขาเรียกว่ากรอบ ไม่แข็งกรอบเราลองฟังเสียง นะ โคตรกรอบ ไม่กินเบียร์เราจะเล่นน้ำอย่างเดียวโอเคปะไม่กินเบียร์เล่นน้ำอย่างเดียวไม่กินเบียร์เล่นน้ำอย่างเดียวไม่กินเบียร์เล่นน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวรอดูนะคะ รอดูนะคะ รอดูนะคะว่า อะไร
ไม่กินเบียร์เล่นน้ำอย่างเดียว
ผมเข้าไปในผับเปิดแฮนนี่น้องผมบอลดูเหมือนวิทนี่ส่วนตัวผมค่อนข้าง taste ดีเปิดเพลงเฮาฟังแต่ทุกที่ที่ตัวผมด่าวีวีโคดาแบ็คร้องเพลง ซีซี่น้องปฏิตาร้องโดดเลยมี
พอถึงตรงนี้แล้วเราก็จะได้ถังหนึ่งถังแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้เดี๋ยวขึ้นเซ็นเซอร์ว่า18บวกไม่ใช่ ต้องขึ้นคำเตือนว่า18บวกขึ้นมาถึงเราดื่มได้นะคะส่วนวันที่เราเอา แต่ก็ยังไม่มาเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
A few moments later.
ผมเข้าไปในผับเปิดเฮนนี่น้องผมบอลดูเหมือนบิทนี่ส่วนตัวผมค่อนข้าง taste ดีเปิดเพลงเฮาฟังแบบทูชี่เพชรที่ตัวผมแบบวีวีโคดักแบ็คร้องเพลงซีซี่น้องปฏิตาร้องโดดเลยมีวันนี้
อะไรที่ดีอะเลือกเอาแต่ถ้าเลือกเราอะเอาได้ตลอดไปสอจอกันเนอร์เน็ตเวิร์ก
สวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้วคนเลวมาแล้วคนเลวมาแล้ว
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ว่าไงคะ
บรรยากาศในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ให้กี่คะแนนคะ
ให้7
ทำไมถึงให้7คะแนนคะ
มาดูศิลปินแต่ไม่รู้ว่าศิลปินคือใคร
วันนี้เราก็กำลังจะกลับบ้าน จากเอาไม่เสียง จากคลองหก สู่รามคำแหงอีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ไม่หรอก
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนอาบน้ำเตรียมตัวจะเข้านอนแล้วตอนนี้เป็นเวลา 3:30 เกือบ 4:00 แล้วอีกนิดนึงคือสว่างแล้วร้านที่เราไปมาเมื่อกี้นะคะชื่อร้านว่าเช็คอินคลองหกส่วนตัวให้คะแนนการเที่ยวครั้งนี้7 เต็ม 10บอกข้อเสียก่อนดีกว่าตอนจบงานหารถกลับบ้านยากมากอาจจะเป็นเพราะว่าเราบ้านอยู่ไกลเราเป็นเด็กรามคำแหงอะเนาะไปเที่ยวถึงรังสิตแต่โชคดีที่เราได้กลับบ้านมาจนได้มีคนเล่นน้ำเย็นคุณแม่ใส่น้ำแข็งอะ คือคนเล่นสนุกคนโดนหนาวค่ะคุณพี่แบบบางทีเขามาเป็นน้ำเฉยๆไม่ว่ามาเป็นก้อนก็ขอฝากไว้ด้วยว่าเล่นน้ำธรรมดาเถอะพี่มันหนาวค่ะแค่นั้นก็หนาวอยู่แล้วส่วนเรื่องที่ประทับใจบริเวณเขากว้างขวางมากคือเต้นท่าวงเวียนใหญ่ได้เลย แล้วก็ชอบที่เขาแต่ละโต๊ะเขาจะมีถังน้ำใหญ่ๆให้เลยตอนแรกคิดว่าโอ๊ยน้ำแค่นี้มันจะพอเหรอวะแล้วเล่นทั้งคืนนะแต่คือมันเหลือด้วยซ้ำมันเหลือพอที่จะแบ่งโต๊ะข้างๆได้อะและเรื่องห้องน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวพวกงานที่เขาจัดคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างนี้จะมีปัญหาเรื่องห้องน้ำแต่ที่ร้านคือห้องน้ำเยอะมากรอคิวไม่นานแล้วน้ำไหลแรงมากห้องน้ำคือมีเป็น10กว่าห้องหายห่วงอีกอย่างหนึ่งคือ ราคานักศึกษาจริงๆ นักศึกษาเข้าถึงได้ราคาไม่แรงเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนลองแวะเวียนไปดูนะคะ จะได้รู้กันว่าเด็กรังสิตมันร้ายไหม ส่วนวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อน รอบหน้าจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย